ไหนปัจจุบัน
ปันพูดปันพูด ปันพูด
ระดับระดับ
ปัน
เขามีถุงเลย
เปาบุญจิ้นนะเต๋า
เขามีถุงเลย
ปันพูดปันพูด
สามสิบคน
สามสิบเอ็ดคนสามสิบเอ็ดกอง
คู่ผัวเมียก็ได้ไปไอ้เต๋านี่เต๋านี่คู่คู่ผัวเมียนี่เต๋านี่เอาไปแค่อันเดียวนะ เอาจังไหนเขาให้อันเดียวเพราะว่าอยู่ในในชื่ออาราบายได้มีเจออย เอาเจ้าของจากมาได้ใส่ที่มาเอาพูดน้ำมัวนี่ไหม
เอาไปเราเอาไปเลยเออ แม่งมาบน
เรียบร้อยแล้ว
ครับคุณครับ
สามสิบเอ็ดคนก็ถือว่า
หาสองคนก็สอง
สามสิบเอ็ดคนถือว่าได้
สองคนก็สองถุงครับ
ได้เยอะพอสมควรครับ
สองถุง
สองคนก็สองถุง
สองคนก็สองถุง
เดี๋ยวอีกสองถุง
ไหนแล้วจับไปเลยครับอันไหนก็เหมือนเหมือนกันหมดได้เท่ากันเปาบุญจิ้นเปาบุญจิ้นแบ่งเองวันนี้
ถ่ายทอดสดโดย
เอาไปโย
เปาบุญจิ้น
อัดวิดีโอ
เอาถุงหนึ่งของเรา
หนึ่งถุง
เอาถุงมาอีกเอาถุงมาอีกโต๊ะ
ไม่ถ้าเธอจะเอาไหนเธอใส่ไอ้ไอ้เธอใส่ด้วยกัน
เอาใส่ด้วยกันไปเลย
อ่าเอา
ค่าถุงอ่ะ
ค่าถุง
ตอนนึง ค่าถุงตอนนึง
เนี่ยก่อนค่าค่าถุงบอกไปยังไง
เอาไปโอเคหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะแถมขาให้หนึ่งขาสำหรับผู้ชายคนครัว
นี่โผล่มาเลยนี่คือบุญยางมาถึง
เอา
เอา
เอาคนครัว
เอาซ่อนอ่ะซ่อน
โอ้เด็กสองถุงเลยด้วย
ซ่อนมันสิขาด
คนขั้ว
เอาไปฟ้ากินเลย เอาไปฟ้ากินเลยเออ
โอ้ได้ขาปลอม
ไอ้ ไอ้ก๊อฟกับพี่เอาไปสองขา เดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวเขาไปเอาไปต่อการเดี๋ยวจะแบ่ง
ขายขายนั่นน่ะ
ก็ก็มันมีเยอะ
น้ำกันนี่
มันหลายตัวเนี่ย
ก็อันไม่กินขึ้นหน่อยเนี่ยทันที
ไหนไม่กิน
นั่นเนี่ย
โน่นไงไม่ใช่นี่หูหมูกับโน่นกับลาบเราอยู่โน่นกับกระดูกย่างเราโน่นเราเรามีเยอะ
มันดีเพราะว่าผมกินหลาย
ใส่ใส่ให้มันครบใส่ให้มันครบแล้วกันเอา มา
ใส่ครบ
ผู้ชายอันนี้มารีกันมาให้เป็นหนึ่งขา
เอาขาเล็กไม่ได้เหรอ
นี่ไง
นี่เล็กๆนี่
เอาเอาให้ไปเลยโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันเวลาเราไปละลายน้ำแล้วมันจะได้เยอะกว่าอันนี้นะ
ไม่ไม่ของของมารีต้องเอาขาใหญ่ให้
โอเค
เอาให้เล่าให้เล่า
ขอบคุณค่ะ เอาดีให้พี่นะ
เอาดีครับ
พอค่ะพอค่ะ
พูด
จับใส่ถุง
เอาไปเลยสองไอ้พูดหนึ่งของเรา
จับใส่ถุง
ถ้ามือนี้มาใจกินเย็นกันไกลกันเลย
เอาเอาเอานี่เอาขาไป
สิ้นเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจ่ายเงิน
ขาเอาขาขา
พี่มาจ่ายเงินได้สิ้นเดือน
พูดถึงที่ไหนวะ
คอยก็เอาไปด้วยสองขา
เอามากองเลยกองนี่นี่
เออเอามา
กอง
เออเอามากองกลาง
สีเอาสีเอาไอ้ก็
เอ้ยใส่คนละถุง
สองคนกับถุงเดียวกัน
คนใส่คนละถุง
โอ้มึงแบ่งกินกับเมียมึงบ่
เออกู
ไม่กินมันไว้ยังไง
สีใส่คนละถุง
ถ่ายรูปลงเลย เอาหมูครับบ้านสิ
อ่ะแม่อยู่มัน
แมน ตัวนี้มันมีแต่เนี่ยนี่
ตัวไหน
นี่เนี่ยเบิดนี่สามตอนนี่สามสี่สามตอนนี่มีกระดูกมีตอนเดียวนี่
ตัวไหน
ขาเธอ
เอาขาใส่น้ำไม่กรอบ
หอดสามสิบ
เอามาอีกถุงหนึ่ง
หอดยัง
สองถุงสองถุง
เอาเลย
เอา
เก็บ
ที่ได้กอง
เอาเถอะเอาแล้วเดี๋ยวมันจะซ้ำกัน
มัดปากให้ข้าเจ้าเนี่ย
ขาดสองถุง
นี่แหละตัวยำเราอ่ะตัวอร่อยอะ
ต้มยำแซ่บคืออย่างนี้
อันนี้
นี่จะเนี่ย
ตาการอบต
นี่จะเนี่ยมีกระดูก
น็อต
ลุงเต้าไปเลยเอามาเอามา
บ่ได้เด้บ่ได้เด้บ่ได้เด้
เดี๋ยวไปเอามาเปลี่ยนก่อนนะ
น็อต
หมดเรียบร้อยขายดีค่ะ
โอเค
ขายดีค่ะขายดีค่ะ
ตาการ
หมดเรียบร้อย
อบตน็อต